สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็สินค้าใหม่มาถึงนะฮะผมก็เลยอยากจะรีวิวตัวท็อปอีกหนึ่งตัวของร้านนะครับผมที่ ผมไปสั่งซื้อมานะครับตอนนี้นะน่าจะเป็นตัวท็อปสุดของร้านแล้วนะครับผมบังเอิญว่านี่คือกล่องบุผ้านะครับที่เป็นลวดลายสไตล์ modern นะครับแล้วก็มีความเป็น modern trade บริเวณตัวล็อกเป็นตัวล็อกทองเหลืองนะครับก็เลยอยากจะโชว์นิดนึงว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับ ผมแกะสองข้างออกมาเปิดออกมาแฟบเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ มันเป็น ซามูไรเหล็ก ที สิบ นะครับผมที่อ่ะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด detail นะครับผมนี่ เป็นสีเขียวนะฮะลายหยดน้ำ ตลอดทั้งด้ามเลยนะครับผมนะ นี่ เป็นซามูไรเหล็ก ที สิบ นะครับผมแล้วบริเวณอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ความสวยงามของเจ้านี่ อ่ะ ขออนุญาตรีวิวแบบหยาบๆไปก่อนแล้วกันนะครับ บริเวณตรงสันท้ายนะฮะเป็นรูปนกฟินิกซ์นะครับ นี่นะ เป็นรูปนกฟินิกซ์ ตรงท้ายนะครับผมนี่นะ ชัดเจนไหมฮะ อ่ะโอเคครับผม บริเวณตรงด้ามเป็นหนังกระเบนแท้มีการตอกหมุดลวดลายมังกรไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็พันด้วยเชือกถักนะครับสีเขียวอย่างสวยนะฮะบริเวณบังคมนะฮะหรือว่าซืบะ ซืบะจะเป็นรูปนกฟินิกซ์นะครับอ่ะผมให้ดูชัดๆเลยนะ นี่นะ เป็นรูปนกฟินิกซ์นะครับความยาวตัวนี้เป็นคาตานะนะครับความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับผมบริเวณตัวกันกระแทกตรงนี้ อ่าไม่ได้ไม่ได้ใส่กันกระแทกมานะครับผมแต่ว่ามันจะ มามีจุดเด่นตรงนี้ครับผมเป็นเชือกเชือกถักนะเชือกว่ากันนะเชือกถักซาจิโอะนะครับผมแล้วก็มี อ่าตรงบริเวณใส่เชือกเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับผมนะ แล้วก็ยาวเลยครับผม ค่อนข้างที่จะเท่ด้วยแล้วที่ผมชอบสุดก็คือตรง ใต้ซืบะเนี่ยนะครับผมจะมีตัว fitting นะที่เป็นลวดลายเช่นกันนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาแล้วกัน โอ้ดึงยากมากเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ชึบอ่ะโอเคครับผม อ่าสำหรับ เหล็กทีสิบตัวนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะฮะ ลวดลายเป็น คลื่นทะเลนะ ปลายตัดคิซึกิ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับเป็นคาตานะที่เขาไว้สู้กันบนหลังม้านะครับหมุดเป็นหมุดไม้ไผ่ นะเหล็กทีสิบนะครับผมซึ่ง แน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าใครจะจัดก่อนที่ผมจะทำการ จัดขายแบบเต็มๆนะฮะเดี๋ยวเราให้ราคาแบบที่หลายๆท่านจับต้องได้กันดีกว่านะครับ ปกติเล่มนี้ราคาจะอยู่ที่ หกพัน นะเพราะมันก็คือตัวท็อปของผมเช่นกัน สำหรับพี่ท่านใดที่จะเอานะครับผมแถมผ้าแพรลายมังกรให้หนึ่งผืน พอไหมฮะอ่ะไม่พอผมแถมให้สีดำด้วยเผื่อ feeling อยากเปลี่ยนนะฮะอีกหนึ่งผืน นะครับผมนะฮะของแท้นะครับ นี่นะมีตาโลโก้ชัดเจน นะฮะ ผ้าแพรสองผืนแล้วพอไหมฮะ อ่ะแถมนี่ให้อีกหนึ่งชิ้นฮะ เป็นน้ำยา ทำความสะอาดใบมีดนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็ก ที สิบ นะฮะมีโอกาสขึ้นสนิมได้ถ้าเกิดว่าเราดูแลไม่ดีก็จัดเซตดูแลไปเลยครับนี่หนึ่งชิ้น พออย่างฮะอ่ะโอเค อันนี้ด้วยกว่า ผมแถมให้ เป็น มีดซ่อนเข็มขัดซ่อนมีดนะครับผมซึ่งคุณสามารถเอาไปใส่กับเข็มขัดได้ นี่จัดโปรโมชั่นให้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวว่าหลังขายเนี่ยอาจจะมีของแถมน้อยกว่านี้นะฮะ ไม่พอครับเดี๋ยว แถมเป็น ซิปโป้ บ๊อบมาเล่ให้อีกหนึ่งตัว นะฮะ บ๊อบมาเล่หรือเชบูวลา <laughs> บ๊อบมาเล่นะไม่ไม่ใช่พี่เชนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผม อ่ะจาก หกพัน เหลือ อื้อหือไม่อยากจะบอกเลยว่า เอ้า ห้าพันห้าร้อย นะฮะใครอยากได้จัดมาครับผมขอบคุณทุกท่านครับ